คุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาร่วมเดินทางไปกับ Great Wall Motor Life Road Trooper ครับกิจกรรมคาราวานที่ทาง Great Wall Motor แห่งประเทศไทยนะครับร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคกลางจัดกิจกรรมคาราวานครับเดินทางด้วยรถยนต์ HAVAL เอช ซิกซ์ Hybrid เอส ยู วี ครับเดินทางท่องเที่ยวไปยังจังหวัดราชบุรีครับต้องบอกว่าทริปนี้เป็นเส้นทางที่สองแล้วนะครับกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นเนื่องจากเป็นการรณรงค์ครับกระตุ้นการท่องเที่ยวโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็รณรงค์กระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวเกิดการใช้จ่ายทำให้เศรษฐกิจนั้นดีขึ้นร่วมมือกับทาง Great Wall Motor นะครับซึ่งเป็นผู้จำหน่ายรถยนต์ HAVAL เอช ซิกซ์ นะครับแล้วก็ HAVAL Jolion นะครับซึ่งเป็นรถแบบ Hybrid เอส ยู วี นะครับรถแบบ Hybrid เอส ยู วี นั้นมีความสมดุลนะครับมีความลงตัวในแง่ของ หนึ่ง พื้นที่การใช้สอยความอเนกประสงค์นะครับสองในเรื่องของการประหยัดพลังงานแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยครับวันนี้นะครับเส้นทางที่ไปราชบุรีนะครับกิจกรรมต้องบอกว่าสนุกเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวเราออกเดินทางไปพร้อมกันเลยนะครับแล้วไปดูซิว่าจะสนุกสนานขนาดไหนครับ โดยจุดแรกขบวนของรถยนต์ HAVAL เอช ซิกซ์ Hybrid เอส ยู วี ทั้งหมดไปกันที่ไร่ปลูกรัก สถานที่ท่องเที่ยวที่ใกล้ชิดธรรมชาติเหมาะกับทุกคนในครอบครัวที่นี่นะครับมีการทำกิจกรรมร่วมกันไม่ว่าจะเป็นผ้ามัดย้อมเรียนรู้ถึงการนำเอาธรรมชาติมาสร้างสรรค์ให้เกิดผลงานที่สวยงามตามจินตนาการของแต่ละคนกิจกรรมทำข้าวเกรียบว่าวและย่างขนมมาร์ชเมลโล่ซึ่งเป็นของทานเล่นที่กินง่ายแถมอร่อยเพลิดเพลินใจถูกใจเด็กๆแน่นอนครับนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการให้อาหารเป็ดสัมผัสธรรมชาติกันอย่างใกล้ชิดหลังจากทำกิจกรรมกันสนุกสนานเต็มที่แล้วผู้เข้าร่วมกิจกรรม Great Wall Motor Life Road Trooper ขับสนุกสุดใจเที่ยวไปให้สุดทางก็มาแวะเติมพลังกันที่ร้านอาหารเพื่อคุณโดยมีเมนูเด็ดๆไม่ว่าจะเป็นกระเพราเนื้อปูก้อน ปลาสามรสหมึกนึ่งมะนาวหมูแดดเดียวล้นปูและฉู่ฉี่กุ้งซึ่งบอกเลยนะครับว่า เด็ดทุกเมนูมีครบทุกรสชาติ ทั้งจัดจ้านทั้งทานเล่นเพลินๆ กลมกล่อมถูกใจทุกคนกันไปทั่วหน้า พิเศษสำหรับทุกท่านที่มาตามรอยทริปนี้ ร้านอาหารเพื่อคุณดำเนินสะดวกจะมอบส่วนลดพิเศษ เพียงโชว์กุญแจรถยนต์จาก Great Wall Motor รุ่นใดก็ได้ หรือใครยังไม่ได้เป็นเจ้าของรถ ก็ดาวน์โหลดฟรี GWM Application โชว์ที่ร้านรับส่วนลดเลยทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กรกฎาคม หกห้า เด็ดทุกเมนูมีครบทุกรสชาติ แถมมีโปรดีๆแบบนี้ ต้องตามรอย Great Wall Motor มาเที่ยวแล้วนะครับ อิ่มท้องกันดีแล้วขบวนของ HAVAL เอช ซิก Hybrid เอส ยู วี ก็มุ่งหน้าไปทำกิจกรรมกันต่อทันทีครับ ไปกันที่วัดขนอนหนังใหญ่ ซึ่งที่นี่มีกิจกรรมการเรียนรู้ประดิษฐ์การตอกหนัง เพื่อนำมาทำเป็นพวงกุญแจ ถือเป็นศิลปะประจำจังหวัดราชบุรีด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่กันอีกด้วย งานนี้เรียกว่าได้ทั้งของที่ระลึกจากฝีมือของตัวเองกลับบ้านไป แล้วก็ได้ความรู้กันไปทุกคนครับ แดดอ่อนๆ ขบวนคาราวานก็มุ่งหน้าสู่โรงแรมที่พักที่ร่มรื่นอย่าง Nile River ครับ มาถึงตรงนี้แล้วต้องบอกว่าก็ให้ทุกคนได้พักผ่อนกันนิดหน่อย แต่กิจกรรมยังไม่หมดครับ เพราะก่อนจะถึงเวลาอาหารเย็นก็มีกิจกรรมทำเครื่องหอม ให้แต่ละคนได้ออกแบบเครื่องหอมตามความต้องการของตัวเองอย่างเต็มที่ ก่อนที่จะร่วมรับประทานอาหารเย็นที่ทาง Great Wall Motor จัดไว้ให้ อิ่มอร่อยกันไปทั่วหน้า พร้อมเสียงดนตรีในบรรยากาศงานเลี้ยงแบบสบายๆเป็นกันเอง ก่อนจะแยกย้ายกันไปพักผ่อน เพื่อจะร่วมสนุกกับกิจกรรม Great Wall Motor Life Road Trooper ขับสนุกสุดใจเที่ยวไปให้สุดทางในวันพรุ่งนี้กันต่อครับ ความพิเศษในทริปนี้ยังไม่หมดครับ แน่นอนว่าโรงแรมที่พักในกิจกรรมนี้อย่าง The Nile River จังหวัดราชบุรี ก็ขอมอบสิทธิพิเศษให้แฟนๆทุกท่านที่มาตามรอยทริปนี้ เพียงโชว์กุญแจรถยนต์จาก Great Wall Motor รุ่นใดก็ได้ หรือใครยังไม่ได้เป็นเจ้าของรถก็ดาวน์โหลดฟรี GWM Application โชว์ที่ร้านรับส่วนลดสำหรับที่พักและอาหารทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบเก้า กันยายน หกห้า นี้ครับ แดดอ่อนๆ ยามเช้าอรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่กับอากาศแจ่มใสที่ราชบุรีครับ เมืองที่น่าท่องเที่ยวที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร จุดแรกที่เราไปคือห้วยกระบอกครับ ที่นี่มีชมรมจีนแคะห้วยกระบอก จัดให้ทำกิจกรรมขนมโบราณที่หาทานได้ยาก มาร่วมสนุกกันเรียกว่าถ้าหาทานยากก็ทำทานกันเองซะเลยครับ ส่วนรสชาติจะเป็นอย่างไรก็ต้องแล้วแต่ฝีมือของแต่ละคนนะครับ นอกจากเรื่องของขนมแล้วที่นี่ยังเป็นแหล่งโรงงานน้ำตาลแห่งแรกๆของประเทศด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็ไปต่อกันด้วยมื้ออาหารกลางวันที่ร้าน Fast Cafe ที่มีอาหารหลากหลายให้อิ่มท้องกันอย่างเต็มที่ แต่แนะนำว่าเมนูเด็ดที่ถูกใจทุกคนนะครับพลาดไม่ได้ก็คือหมึกผัดไข่เค็มครับอิ่มท้องกันทั่วหน้า แน่นอนครับ ร้าน The Fast Cafe จังหวัดราชบุรีมีความพิเศษมามอบให้กับแฟนๆทุกท่านด้วยสำหรับท่านที่มาตามรอยทริปนี้ ง่ายๆเพียงโชว์กุญแจรถยนต์จาก Great Wall Motor รุ่นใดก็ได้หรือใครยังไม่ได้เป็นเจ้าของรถก็ดาวน์โหลดฟรี จี ดับเบิลยู เอ็ม Application มาโชว์ที่ร้านรับส่วนลดสำหรับอาหารและเครื่องดื่มทันที สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กรกฎาคม หกห้า นี้ครับ ขบวนรถยนต์ HAVAL เอช ซิก ทุกคันก็เดินทางมุ่งหน้ากลับไปที่ Great Wall Motor พระราม ห้า ครับ หลังจากที่เดินทางไปชาร์จพลังพักผ่อนหย่อนใจกันเต็มที่ สองวัน หนึ่ง คืนที่ราชบุรีกับ Great Wall Motor Life Road Trooper ขับสนุกสุดใจเที่ยวไปให้สุดทาง คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวการเดินทางที่สนุกสนานวันนี้ครับกับทริปของ Great Wall Motor Life Road Trooper ครับขับสนุกสุดใจเที่ยวไปให้สุดทางครับต้องบอกว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับมีอีกแน่นอนครับเพราะว่าทาง Great Wall Motor นั้นเห็นถึงความสำคัญนะครับของการใช้รถยนต์ที่เกิดประสิทธิภาพสูงสุดครับทั้งในเรื่องของการใช้งานที่อเนกประสงค์นะครับแล้วก็เรื่องของการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมประหยัดพลังงานที่สำคัญคือยังได้สมรรถนะการขับขี่ที่ดีเหมือนเช่นเคยอยู่ด้วยนะครับทริปหน้าเขาจะเดินทางไปไหนนะครับและจะมีกิจกรรมอะไรดีๆจากทาง Great Wall Motor ให้ติดตามกันอีกอย่าพลาดนะครับผมและทีมงานเก็บภาพบรรยากาศกิจกรรมต่างๆเหล่านี้มาฝากคุณผู้ชมแน่นอนวันนี้ลาไปกับขบวนรถของ HAVAL เอช ซิก Hybrid เอส ยู วี ครับแล้วพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ